วันนี้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วกับคอร์สออนไลน์พื้นฐานการเงิน Money Back to Basic ในรูปแบบวิดีโอแอนิเมชันสไตล์ Blue O'Clock โดยคุณสามารถดูรายละเอียดการลงทะเบียนในราคาพิเศษ ได้ที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับ จงอย่าเป็นหนี้บัตรเครดิต โดย Terry Crews ในซีรีส์ Money Back to Basic episode ที่ 7 Terry Crews ดารานักแสดงชื่อดังชาวอเมริกันจากภาพยนตร์ The Expendables โคตรคนทีมมหากาฬ และพิธีกรจากรายการ American's Got Talent ที่ณปี 2020 เขามีทรัพย์สินอยู่ที่ 25 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 750 ล้านบาท ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ CNBC Make It ว่า ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่เขาเคยทำมา คือเรื่องอะไร ซึ่งเทอร์รี่เล่าว่าเขาได้แต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อย แต่งตั้งแต่สมัยที่เขายังเรียนอยู่ในช่วงเรียนมหาวิทยาลัย ในวัย 20 ต้นๆซะด้วยซ้ำ และสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากนักเรียนนักศึกษาคนอื่นๆ ในรุ่นเดียวกันก็คือ ในตอนนั้นเขาได้เริ่มต้นในสายอาชีพของการเป็นนักกีฬา โดยกีฬาที่เขาเล่นก็คืออเมริกันฟุตบอล NFL ทำให้เขาเริ่มมีรายได้เข้ามาอย่างมากมาย และที่เข้ามาอย่างมากมายพร้อมกันด้วยก็คือ เขาได้รับการเสนอบัตรเครดิตเกือบจะทุกเจ้า และเขาก็ได้รับการอนุมัติบัตรเครดิตด้วยกันถึง 4 ใบ และแน่นอนว่าเมื่อเขาได้บัตรเครดิตมาแล้ว เขาก็เริ่มที่จะใช้มันอย่างเมามัน เริ่มตั้งแต่ซื้อทีวี ซื้อเครื่องเล่นวิดีโอ ตัวท็อปในสมัยนั้น ถ้าใครยังทันแสดงว่าดักแก่ได้เลย เพราะมันคือเครื่องเล่นม้วนวิดีโอเทปสุดฮิตในยุคนั้น หรือที่เรียกว่า VCR ถัดจากนั้นต่อมาเขาก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านอีกหลายชิ้น จนกระทั่งเต็มวงเงินในบัตร และเมื่อถึงเวลาที่จะต้องชำระเงินค่ารูดบัตรเครดิต แน่นอนว่าเขาไม่มีเงินที่จะจ่ายมันทำให้เขาเป็นหนี้บานเบอะ และเจ้าหนี้ก็โทรจิกเขาไม่เว้นแต่ละวัน ถ้าวันไหนที่เขาไม่รับโทรศัพท์ เจ้าหนี้ก็จะโทรไปทวงกับเพื่อนบ้านของเขาที่อยู่ห้องติดกัน จนเพื่อนบ้านเองก็ทนรำคาญไม่ไหว ต้องออกมาเคาะประตูที่ห้องของเขา แล้วบอกกับเทอร์รี่ว่ามีพนักงานทวงหนี้บัตรเครดิตเจ้าหนึ่ง โทรมาหาฉันเพื่อเล่าเรื่องหนี้บัตรเครดิตของคุณอยู่ ซึ่งนั่นมันทำให้เขาตระหนักได้ว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่เขาคิดเอาไว้ซะแล้ว หมดสิ้นกับภาพลักษณ์ความหรูหราฟู่ฟ้า ที่เขาอุตส่าห์สร้างมา เพื่อให้เพื่อนบ้านเห็นว่าเขารวยแค่ไหน แต่ตอนนี้เพื่อนบ้านต่างรู้แล้วว่า สิ่งของที่เขามีอยู่นั้น มันมาจากการรูดบัตรเครดิต ที่เขาไม่มีปัญญาจ่ายหนี้คืนแทบทั้งสิ้น ซึ่งคุณก็พอจะนึกภาพออกอยู่บ้างว่า มันน่าอับอายมากแค่ไหน เทอร์รี่นั้นก็ทำได้แค่เพียงพูดกับเพื่อนบ้านว่า I'm sorry ฉันขอโทษ แล้วเขาก็เริ่มที่จะทยอยคืนสิ่งของต่างๆ ให้แก่ร้านค้าที่เขาไปรูดบัตรมา เพราะเขาไม่มีปัญญาที่จะจ่ายมันทำให้เขาได้ข้อคิดจากความผิดพลาดในเรื่องนี้ว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้ มันเกิดขึ้นจากการที่เขาพยายามที่จะทำให้คนอื่นๆ ที่คอยติดตามเขาอยู่รู้สึกประทับใจ รู้สึกดูเท่ ดูคูลไปกับสิ่งที่เขาหาซื้อมาได้ ทั้งๆที่ตัวของเขาเองก็ไม่ได้ชอบที่จะต้องทำแบบนี้ แต่เป็นเพราะเขาอยากให้ภาพลักษณ์ของตนเองออกมาดูดีอยู่เสมอ เพราะเขาอยากให้คนอื่นยอมรับในตัวเขาถ้าเขามีสิ่งนั้นสิ่งนี้ ทั้งๆที่พวกเขาเองก็ไม่ได้สนใจอะไรในตัวคุณมากมายขนาดนั้นอยู่แล้ว และแน่นอนว่าเมื่อคุณเดือดร้อนเรื่องการเงิน โดยเฉพาะเรื่องการเป็นหนี้ก้อนโต ไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเอง และนี่ก็คือบทเรียนว่าจงอย่าเป็นหนี้บัตรเครดิตโดยเด็ดขาด โดย Terry Crews ในซีรีส์ Money Back to Basic episode ที่ 7 ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ